เวทีเพลงเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีนะครับ
อ้าวเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครคิดถึง เรามีสามดาวเด่น
อ้าว
จากเวทีนี้
ถ้าพร้อมแล้วนะไปพบกับโชว์ดีๆจากสามดาวเด่นจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะ
แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บหัวใจไว้ให้เธอ วันทั้งวันฉันมองเมื่อ คิดถึงเธอ ทุกเวลา
เธอเหมือนฉัน หรือเปล่า รักคราวแรกแปลกหนักหนา สุขสุขซึ้งซึ้งตรึงอุรา
สุขซึ้ง
สองสายตาประสานหวานเสียจริง
แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริง รักเพียงเธอ ฉันชวนมากัด ก้อนเกลือ
ไม่มีวันเบื่อ รับรอง
หัวใจดีเด่น เหลี่ยมทอง
ถ้าหากได้ลอง
ได้มา
ก็คงจะเห็น ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้
เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี แต่ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับเงา
รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา
แต่รู้ไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา
ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดู
เอาฉันชวนมากันก็เกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่น เลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรจึงจะสนอง รักรักกันมาหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงไม่รู้รู้รู้รักกันมาหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรจึงจะสนอง รักรักกันมาหัวใจมันอยากจะจองจองจอง
ถ้าได้ลอง
ถ้าได้ลอง ถ้าได้ลองก็คงได้รู้รู้รู้ รักกันมา
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากรายการ The Golden Song ครับ
โอ้ว้าวมาก ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นลุคแบบนี้นะ
คือ
แอ๊ค โชคชัยจะมา
ไม่ ฉันรู้เลยตั้งแต่เขาไปเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอะหลังจากนั้นติดใจเต้น
อินมาก
เป็นแอคสายแดนไปแล้ว
อุ้ยแล้วแต่ละคนนี่ถือว่าแบบต่อยอดความสามารถ
เรียกว่าทำได้ทุกอย่าง
มากเลยนะคะ ค่ะ
เพื่อเธอ
<laughs>
ครับผม
ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเงินมาผ้าหลุดนั่นเอง
อ่า อ่าครับนั่นเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างของการอ่า
ต่อยอด
ต่อยอด next move ของเรานะครับของวัน
ค่ะ
ครับ
สามสิบเอ็ด นะครับ ที่จะต่อยอดเอานักแสดงหรือว่าเรียกว่าผลผลิตนะฮะ
ครับ
artist ต่างๆเนี่ยที่
ครับ